สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งครับ ที่บ่าวสันอยากปลูกนะครับ นั่นก็คือผักหวานป่าครับพี่น้องครับ พันธุ์ที่บ่าวสันเลือกนะครับ ก็คือพันธุ์สีทองเนาะ สีทองบ่ ใบมันเหลืองๆ เพิ่นว่า อยู่ทางหลังนี่แหละครับ จะไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวสันไปงานเกษตรแฟร์ครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ที่ทางมอเกษตรเขาเจ้าจัดนะครับ ที่จริงครับ ต้นกล้าผักหวานครับ กิ่งตอนนี่มันมีหลายรุ่นครับ รุ่น 1 กิ่ง 500 ก็มี 1 กิ่ง 250 บาทก็มีครับ บ่าวสันเลือกกิ่งเล็กเนาะ ซื้อตามงบ <laughs> งบหน่อยนะครับ ซื้อกิ่งเล็กกิ่งละ 150 ว่าซั่น ก็เลยขอต่อแม่ค้าเพิ่นครับ เพิ่นให้ในราคากิ่งละ 130 บาท รวมแล้วครับ 10 กิ่งนะครับ 10 กิ่งตอนนี้ครับ บ่าวสันซื้อเป็นเงินมา 1,300 บาท พูดถึงความคุ้มทุนครับ พูดถึงความคุ้มทุน บ่าวสันซื้อมาในราคา 1,300 บาทนะครับ 10 กิ่ง ถ้าเกิดว่าปลูกลงไปแล้วมันติด มันให้ผลสองต้นจังซี้ บ่าวสันก็ดีใจแล้วครับ หรือว่าต้นหนึ่งก็ดีใจแล้ว เงินแรกเงินพันนะครับ แต่ก็สิลองตั้งใจปลูกเพิ่นลองเบิ่งครับ นะครับ ถ้าติดเบิดแฮงดีครับ พอเลยบ่ปลูกอีกเลย 10 ต้นนี่ เหลือกินแล้วครับ เฮือนเดียวนะครับ <coughs> อ่ะ ติดตามกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาขุดหลุมปลูกผักหวานครับพี่น้อง แต่ว่าบังเอิญว่ามันแล้งเนาะ ดินก็แก่นขนาดพี่น้องครับ เบิ่ง สิเบิ่งสภาพเลยครับเด้อ สิกลับกล้องให้เบิ่ง อันนี้ครับ หลุมปลูกอยู่ในสวนยางครับ บ่มีพี่เลี้ยงดอก อาศัยว่ากอยางเป็นพี่เลี้ยง ดินมันแก่นครับ น้ำนี่ครับ ดินแก่นแฮงก็เลยได้มาน้ำไว้ โอ้ มาน้ำไปเบิดเลย อันนี้คือจั่งสิบ่ทันได้ปลูกดอกครับ หกกอนี่ หกกิ่งนี่ แต่มีขุดไว้แปดครับ หรือแปด แต่ว่าสองหลุมนั่นน่ะ ผมได้เอาน้ำมาหมักไว้แต่ก่อนตะกี้แล้วครับ ก็เลยพอขุดได้อยู่ 30 คูณ ว่าสิเคลียร์ออก เคลียร์ออกให้ได้ 50 คูณ 50 ครับ ถ้าเป็นวงกลมครับ เดี๋ยวสิปลูกสองต้นนี้ซะก่อนครับพี่น้อง กิ่งพันธุ์ก็เอามาแล้ว พี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ ปลูกผักหวาน บ่าวสันสิปลูกแบบเอียงจักหน่อยหนึ่งครับผม เอียงจัก 45 องศาครับ เป็นเทคนิคเด้ เพิ่นว่า ผู้เพิ่นเก่งแล้ว ผู้เพิ่นได้เก็บขายแล้ว เพิ่นบอกครับ เพิ่นแนะนำมา ก็เลยบ่าวสันก็เลยเฮ็ดนำความเพิ่นเนาะ เพิ่นประสบความสำเร็จมาแล้วครับ อ่ะ เบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ต้นผักหวานครับ ครับพี่น้องครับ เอียงนี่ครับ ออก 45 องศา ก็สิออกมาประมาณนี้ครับ 45 องศา ได้แล้วครับ 45 องศา ประมาณนี้ครับ 45 องศาครับ สิถมแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ ปลูก เพิ่นบอกว่าให้ปลูกลักษณะนี้ นี่ครับ 45 องศานะครับ แล้วก็รดน้ำ หมักน้ำไว้เนาะครับเนาะ พี่น้องครับ หลังจากที่ปลูกต้นผักหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งครับ รีวิวกล้องให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง จะอยู่ลักษณะนี้ครับ 45 องศา อาจจะเป๊ะๆ <laughs> ครับ เจตนาคือ พอถ้าเขาแตกกิ่งมาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ครับ กิ่งมันจะตั้งตรง มันจะได้กิ่งหลายกว่ากันนะครับ คือเจตนาครับ อ่ะ เบิ่งต้นนะครับ ปลูกแล้วก็มาน้ำครับ รดน้ำครับ จะดูอย่างนี้นะครับ สองละ สามต้นก็จะลักษณะเดียวกัน นี่หกต้นจะปลูกแบบนี้ครับ สามคู่ครับ ก็จะเอียง 45 เหมือนกันครับ แต่คู่สุดท้ายครับ สองต้นสุดท้ายครับพี่น้อง นี่พยายามตั้งตรง สองต้นนี้เจตนาบ่าวสันสิปลูกให้ตรงครับ แต่ที่มันเอียงก็ไปตามนั้นครับ ก็เจตนาจะเอาไว้เพื่อไปทำกิ่งตอนครับ ขยายพันธุ์ต่อไป ถ้ามันโตเด้พี่น้องครับ จะไม่เอียง 45 องศาเหมือนกับหกต้นที่ผ่านมาครับ อันนี้เอียงธรรมชาติ ว่าติตั้งให้ตรงมันลดเอียงซะนะครับ มองให้ตรงพี่น้อง <laughs> ไปแค่นี้ครับ ต้นกิ่งพันธุ์ 150 นะครับ ได้แค่นี้แหละครับ รับคลิปปลูกผักหวานนะครับ หวังสร้างรายได้นะครับ มาลุ้นนำกันนะครับพี่น้องครับ อีกจัก 2 เดือน 3 เดือนครับ ฝนลง สิมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่ พอได้ <laughs> ค่าพันธุ์ไม้นะครับ มาปลูกต่อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ